สวัสดีครับผมเซลแมนนะครับที่ปรึกษาการขาย ISUZU นครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับคือ SPACECAB 1.9 เกรด S นะครับเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 605,000 บาทสำหรับสีขาวคันนี้นะครับ อันนี้เป็นรถแบบเดิมๆนะครับผมจะมารีวิวให้ชมนะครับว่ารถเดิมๆหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับมาเริ่มมาด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับ กระจังหน้าเป็นสีเทาแบบนี้เป็น2ชั้น สำหรับเกรด S จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับจะมีแค่ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจังด้านล่างแบบนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้มีเพียงแค่2สีก็คือสีขาวแบบนี้แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ มี2สี สำหรับเกรด S นะครับคันนี้ดาวเริ่มต้นเพียง 25,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้แบบนี้เลย เดิมๆเน้นใช้งานนะครับ สำหรับล้อติดรถนะครับก็จะเป็น นี่นะครับล้อกระทะแบบนี้ นี่ครับล้อกระทะ ทั้ง4ล้อนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มกันชนด้านข้างแบบนี้พร้อมสติกเกอร์ SPACECAB มือเปิดจะเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวผมจะพารับชมภายนอกก่อน มือเปิดสีดำแบบนี้ มีไฟเบรกนะครับอยู่ที่ด้านบน ไฟเบรกดวงที่3ติดฟิล์มติดอะไรเรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบธรรมดา มือเปิดกระบะท้ายเป็นสีดำ เป็นดำด้านนะครับ นี่ด้านท้ายเป็นแบบนี้เลย นี่เป็นเดิมๆนะครับสำหรับเกรด S จะไม่มีกันชนท้ายติดตั้งมาให้นะครับ นี่นะครับสำหรับยางอะไหล่นะครับก็จะเป็นล้อท้าขอบ15มาให้เช่นกัน อยู่ด้านล่าง นี่ครับช่วงล่างเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมภายในนะครับ สำหรับภายใน 1.9 เกรด S นะครับ แผงประตูก็จะเป็นผ้า แบบนี้นะครับ สีดำทั้งหมดมีกระจกปรับไฟฟ้ามาให้ไม่มีพับไฟฟ้านะครับสำหรับในเกรด S ตัวนี้ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้าพรีเมียม นี่นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้สีดำนะครับเรือนตะเข็บสีขาว สำหรับกุญแจรถนะครับก็จะเป็นกุญแจแบบนี้นะครับเป็นธรรมดา มีมาให้2อันแบบนี้ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบมาตรฐานแบบธรรมดาเลยนะครับ มาตรวัดครับแบบนี้ ผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่นะครับเมื่อสตาร์ทก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้มีไฟ คอนโซลตรงกลางนะครับก็จะมีเป็นช่องวิทยุมาแบบนี้ให้นะครับ เป็นแบบหนึ่งดินนะครับแต่ว่าช่องด้านล่างก็สามารถใส่ของได้ แผงด้านหน้า เกียร์หน้า6 สปีดนะครับเป็นตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 นะครับ คอนโซลตรงกลางก็ประมาณนี้เลย ด้านบนก็จะเป็นสี เบจนะครับ มีไฟตรงกลางมาให้ ในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะเป็นเบาะแคป นะครับ เนี่ยประตูเปิดได้ประตูท้าย ประตูแคปเปิดได้นะครับ90 องศา เดี๋ยวผมพาไปรับชมเครื่องยนต์กันนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.9 Ddi Blue Power Gen 2 นะครับตัวนี้ มาพร้อมพละกำลัง 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ นี่ครับหน้าตาเครื่องยนต์ 1.9 ของ Isuzu นะครับ เน้นประหยัดน้ำมันนะครับพละกำลังเหลือเฟือครับตัวนี้ SPACECAB 1.9 เกรด S นะครับคันนี้ การเริ่มต้นเพียง 25,000 บาทเท่านั้น เป็นแบบเดิมๆแบบนี้นะครับหรือลูกค้าต้องการจะแต่งเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมีรถ คันไหนทำการส่งมอบนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้ให้รับชมนะครับลูกค้าท่านใด มาซื้อรถกับผมเนี่ยก็จะมีคลิปแบบนี้ให้นะครับ เพื่อลูกค้าได้เก็บไว้ดูได้ครับ พบใหม่คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ